ข่าวรอบทิศในวันนี้นะครับเราจะไปกันที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับซึ่งข้าราชการที่นั่นนะครับก็มีใจรักในการทำการเกษตรปลูกพุทราขายทั้งในและนอกฤดูกาลสร้างรายได้ปีละนับล้านทั้งหวังเป็นแหล่งเรียนรู้สู่ชุมชนครับ นายเสริมฤทธิ์หวายฤทธิ์อายุ สี่สิบสาม ปีรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งผู้มีใจรักด้านการเกษตรได้นำประสบการณ์ที่เคยทำการเกษตรช่วยพ่อแม่ในวัยเด็กและเสาะแสวงหาความรู้เพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต การศึกษาดูงานมาทดลองปลูกไม้ผลแบบผสมผสานใช้น้ำน้อยให้ผลผลิตเร็วและเก็บขายต่อเนื่องได้หลายปีที่บริเวณบ้านสวนตำบลโคกสะอาดอำเภอลำปลายมาศโดยเริ่มแรกได้ลงทุนปลูกพุทราสามรสและพุทราพันธุ์น้ำนมจำนวน แปดร้อย ต้นใช้เวลาเพียง หก เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตขายได้ทั้งในและนอกฤดู หลังทดลองปลูกมาได้ สอง ปีสามารถเก็บผลผลิตขายทั้งปลีกและส่งเฉลี่ยปีละกว่า หนึ่ง ล้านบาทนอกจากนี้ยังได้ปลูกฝรั่งกิมจูฝรั่งแป้นสีทองแซมกับต้นพุทราอีกอย่างละ ห้าร้อย ต้น ทั้งยังได้ทำแปลงปลูกแก้วมังกรเพิ่มอีก หนึ่งพันแปดร้อย ต้นด้วย ทั้งยังมีแผนจะปลูกมะขามและปลูกกล้วยน้ำว้าให้เต็มพื้นที่ทั้ง ยี่สิบเอ็ด ไร่เชื่อว่าหากเก็บผลผลิตผลไม้ที่ปลูกไว้เต็มที่จะมีรายได้ไม่น้อยกว่าปีละ สอง ล้านบาท โดยอาจารย์เสริมฤทธิ์บอกว่าอาชีพข้าราชการถือว่าเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงอยู่แล้ว แต่มีเหตุผลที่ลงทุนปลูกไม้ผลปัจจุบันสำคัญคือส่วนตัวมีใจรักด้านการเกษตรอีกทั้งยังจะเป็นรายได้เสริมของครอบครัวในอีกทางหนึ่งและที่สำคัญเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงที่มาดูแลสวนให้ ขออภัยครับที่มาดูแลสวน ซึ่งปัจจุบันนี้มีการจ้างงานอยู่ หก คนให้ค่าจ้างคนละ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อวันทำให้ไม่ต้องเคลื่อนย้ายไปทำงานยังต่างจังหวัดครับ
ยั่งยืนแล้วมันอยู่ที่การดูแลและความใส่ใจ แล้วก็คนทำเกษตรณวันนี้ ถ่ายเทออกนะครับ เจาะปลายถุง ครับเพื่อให้ระบาย
ครับ